สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaistyle Life นะคะ และวันนี้ดาพาทุกคนมาที่ประเทศลาวค่ะ
Okay. Okay.
อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สาม วันนี้จะพาทุกคนมาล่องเรือนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครที่มานะคะ ถ้าได้มาล่องเรือจะชมบรรยากาศความสวยงามของประเทศลาวของหลวงพระบาง ล่องเรือแม่น้ำโขงนะคะ ตอนนี้เรือกำลังออกจากท่าค่ะ วันนี้นะคะ ปกติเรือลำนี้จะต้องคนละห้าพัน ห้าแสนกีบนะคะ แต่ว่าวันนี้ด้วยความไม่ค่อยมีคนไทยเยอะ เขาก็เลยลดราคาให้ พอเราเดินหนีเขาก็เลยตามมาลดราคาให้เหลือแค่ สามแสนกีบค่ะ ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย กว่าบาทนะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆกับการล่องเรือในทริปครั้งนี้ค่ะทุกคน
Oh, I see what she means.
หลังจากที่ล่องเรือเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ประมาณเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ โอ้ชมบรรยากาศนี่คือบอกเลยว่าสวยมากๆ ใครที่มาที่หลวงพระบางเราแนะนำเลยค่ะ การต่อรองราคาก็ไม่ยากนะคะ ทุกคนที่นี่ก็น่ารักแล้วก็พูดจาดี ทุกคนพูดภาษาอังกฤษได้เก่งมากๆค่ะ แล้วก็ภาษาไทยก็ได้ด้วยเราสื่อสารกันได้แบบชิลๆสบายๆนะคะ เหมือนคนเพื่อนบ้านของเราเลยนะคะ นี้ก็เป็นทริปวันสุดท้ายนะคะ และพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับ แล้วก็มากินอาหารพื้นบ้านนะคะ ก็จะเป็นต้มข่าไก่ ก็มีอาหารหลายอย่างนะคะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ Chicken กุ๊ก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  หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ แล้วเราก็จะเดินเข้าเมืองค่ะ เพื่อที่จะมานั่งดื่มกาแฟนะคะ ก็ไม่ไกลกัน ถนนตามตรอกซอกซอยคือทะลุเข้าหากันได้ คือเดินไม่ต้องนั่งรถเลยค่ะทุกคน คนที่เคยมาหลวงพระบางจะรู้ว่าที่นี่นะคะ สวยมากเงียบสงบ แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตแบบ slow life มากๆ
Drawing the line.
หลังจากดื่มกาแฟเสร็จนะคะทุกคนเราจะพาทุกคนไปกราบพระศักดิ์สิทธิ์นะคะ วัดที่นี่คือตรงถนนตรงที่โรงแรมที่เราพักนะคะ ก็จะมีวัดเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็เข้าไปทุกวัดเลยค่ะทุกคนโบสถ์สวยๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านคู่เมือง แล้วก็เป็นการทำบุญเหมือนกับเราเข้าไปไหว้พระขอพรนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคล ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ ใครที่มาที่หลวงพระบางก็ไม่พลาดกิจกรรมนี้ค่ะ บางที่นะคะก็จะต้องเสียเงินเข้าไป บางวัดก็เข้าฟรีค่ะ ส่วนมากที่ดาพาชมในครั้งนี้ก็คือการเข้าฟรีนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคนหลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนพระอาทิตย์ตกดินนะคะก็จะมีตลาดเขาเรียกว่าตลาดตอนกลางคืนเนาะ Night Market ของเขานะคะก็จะอยู่ในช่วง อี พี แรกที่ฝนตกกระหน่ำนะคะวันนี้โชคดีที่ฝนไม่ตกดาก็ได้มีโอกาสพาทุกคนมาชมตลาดอีกครั้งค่ะหลังจากที่เราเดินจนถึงสุดเลยนะคะก็จะมีของพื้นบ้านของกิจอ่าของพวกเขานะคะมาขายแบบงาน handmade ต่างๆราคาก็ต่อรองได้นะคะพวกผ้าซิ่นของหลายๆอย่างเลยค่ะทุกคน
And for the medium.
Can you go near me? Uh, this one two hundred, but this one three hundred.
Okay.
Yeah, not same. Two hundred.
Okay.
จ้า แล้วก็จะมีการร้องเพลง มีจุดที่ให้เรานั่งทานอาหารนะคะ ก็จะเป็นอาหารหลากหลาย มีทั้งเบอร์เกอร์ มีทั้ง โอ้ หลายอย่างมากเลยค่ะ อาหารพื้นบ้านของเขาก็มีนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคน ใครอยากจะทานอาหารอร่อยๆ ชิมอาหารลาวนะคะ ก็ลองมาชม ก็คล้ายๆอาหารบ้านเราเลยค่ะ อาหารอีสานก็มีนะคะ พวกลาบ อาจจะต่างกันนิดนึง ส้มตำของเขาก็มีที่เป็นเส้นใหญ่ๆค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ถือว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ใช้ชีวิตแบบ slow life เหมือนที่เราพูดนะคะ สบายๆ ชิลๆ หลังจากนั้นค่ะทุกคนเช้ามาเราก็จะเช่ารถนะคะ เราถามที่โรงแรมคนละประมาณ สามแสน จากไม่ไกลนะคะ ไปถึงสนามบิน เราโชคดีมากที่ครั้งนี้นะคะ ได้คุยกับคนพื้นบ้านของเขาชาวบ้าน เขาบอกว่าราคาแค่แสนสอง แสนสองกีบ เป็นเงินไทยก็ประมาณร้อยกว่าบาท ก็จะไปถึงสนามบิน ก็จะเป็นรถที่แบบขับคุย เขาก็จะพูดให้ฟังเรื่องราวของหลวงพระบางนะคะ ก็ถือว่าได้ราคาที่คุ้มค่ามากๆ เราขอแนะนำใครที่อยากมา มาที่หลวงพระบางนะคะ คุยกับคนพื้นที่ของเขาค่ะ เราจะได้ราคาที่ถูกกว่าในโรงแรมแนะนำเราอีก แล้วก็เขาค่อนข้าง friendly เขาก็ทำเหมือนทำธุรกิจของเขา แต่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายให้โรงแรมราคาก็เลยถูกลงค่ะ พอมาถึงสนามบินนะคะ บรรยากาศของสนามบินก็ตามที่เราเห็นเลยค่ะ เงียบสงบคนไม่ค่อยเยอะ แต่ชั้นล่างนะคะ จะค่อนข้างร้อนนิดนึง เหมือนที่หลายๆ หรือครูบอกว่ามันไม่มีแอร์ เขามีแอร์นะคะ แต่ว่าแอร์ไม่ค่อยเย็น อาจจะด้วยแบบเปิดโล่งออกไปด้วย เราแนะนำขึ้นค่ารอ รอ อ่า เครื่องบินนะคะ ขึ้นไปชั้นสองค่ะ ข้างบนชั้นสองก็จะมีของขาย มีเครื่องดื่ม แล้วก็นั่งพัก คือแอร์เย็นมาก แล้วคนไม่ค่อยเยอะค่ะทุกคน ของขายก็มีนะคะ มีห้องน้ำสะอาดไม่ต้องแออัดค่ะ พอถึงเวลาเครื่องบินมานะคะ เขาก็จะประกาศ เราก็เดินลงมา แล้วก็รอขึ้นเครื่อง ในวันนี้นะคะ เราขึ้นเครื่อง เครื่องบินเล็ก คือนั่งสองคน ก็จะบินที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ฟุตนะคะ ก็ไม่สูง เราจะมองเห็นวิวตลอด
เวย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้โดยสารทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบาย และความมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทางกับ
แต่ว่าวันที่เรากลับมานะคะทุกคนก็คือมีมรสุมมีฝนตก แล้วก็ด้วยความบินไม่สูงเนาะ เครื่องมันก็จะสั่นๆ แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนภัยตลอดเวลาบินผ่าเมฆตลอดเวลา คือกลัวมากๆ เครื่องสั่น เครื่องตกหลุมอากาศ คือโห ผจญภัยในครั้งนี้สุดยอดมากๆเลย ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้น แต่ว่าเราก็กลับถึงกรุงเทพด้วยความปลอดภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของนาด้วยนะคะ หากมีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ